จะเป็นจะตายทุรนทุรายอะไรกันอีกแพ้แค่นี้มึงร้องย้ายประเทศโอ้ยอย่าหาไปอย่าไปอยู่บ้านอื่นเมืองอื่นเขา ไปลำบากไปเป็นภาระเขาอีกอยู่เมืองไทยเอาให้รอดก่อนเอาให้ดีเอาให้ได้ เนาะและตรรกะอย่างนี้โผล่มาได้ยังไงอีกเนปาลโมเดลเนปาลโมเดลนี่หรือคือคนรักประชาธิปไตย เรียกร้องเหลือเกินประชาธิปไตยแพ้แค่เนี้ยจะเป็นจะตายใจหน่อยหนู เปิดใจหน่อยจ้า
กรณี สี่สิบสี่ สส ของอดีตพรรคก้าวไกลถูกปปช.ชี้มูลความผิดในปมจริยธรรมนะคะเรื่องนี้มันอะไรยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะคะว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรย้อนกลับไปค่ะศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ว่าคุณพิธาและพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองและสั่งยุบพรรคก้าวไกลเพื่อหยุดการกระทำล้มล้างการปกครองทีนี้คำว่าล้มล้างการปกครองเนี่ยมันก็จะต้องมีองค์ประกอบความผิดหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของสสในพรรคค่ะที่ใช้เอกสิทธิ์สสเป็นนายประกันให้กับผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองไปเข้าร่วมการชุมนุมม็อบสามนิ้วโดยอ้างว่าไปร่วมสังเกตการณ์แต่เหลือเชื่อว่ามันก็มีสสในพรรคที่มีพฤติกรรมจาบจ้วงล่วงละเมิดหลายคนมีคดีหนึ่งหนึ่งสองติดตัวนะคะหัวหน้าพรรคค่ะไปติดสติกเกอร์ช่องยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองและรวมไปถึงการเข้าชื่อแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองตรงนี้ล่ะค่ะน่าสนใจการเข้าชื่อแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองของพรรคส้มเนี่ยนะคะบางคนอาจจะบอกว่ากฎหมายไม่ใช่แฟกซ์จากพระเจ้าทำไมจะแก้ไม่ได้แต่การแก้กฎหมายต้องไม่ให้ขัดต่อรัฐธรรมนูญค่ะโดยย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยสสของพรรคก้าวไกลสี่สิบสี่คนมีการเข้าชื่อยื่นแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ตอนนั้นเนี่ยสภาเนี่ยเขาไม่ได้บรรจุเพราะเขามองว่ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญนะก็ต้องไปดูว่าแล้วเขาจะแก้อะไรตอนนั้นพรรคก้าวไกลเนี่ยเสนอว่าให้แก้หนึ่งหนึ่งสองโดยการดึงมาตราหนึ่งหนึ่งสองออกมาจากหมวดความมั่นคงนะคะให้ลดโทษค่ะสำหรับคนที่มีพฤติกรรมจับจ้วงล่วงละเมิดขู่อาฆาตมาตร้ายองค์ประมุขของประเทศนะคะจากโทษจำคุกสูงๆ สามถึงสิบห้า ปีอ้างว่าโทษเนี่ยมันแรงไปให้ลดโทษลงมาค่ะเหลือแค่จำคุกไม่เกินหนึ่งปีแล้วยังจะแก้ให้สำนักพระราชวังต้องเป็นผู้ฟ้องร้องกล่าวโทษด้วยตัวเองนะคะเหมือนกับให้สถาบันเนี่ยลงมาเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชนและที่สำคัญคือจะแก้ให้ความผิดหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นความผิดที่ยอมความได้ค่ะซึ่งองค์ประกอบความผิดทั้งหมดนี้เนี่ยศาลก็เลยชี้ว่านี่มันเป็นการซ่อนเร้นเจตนาที่จะทำให้สถาบันเนี่ยอ่อนแอลงค่ะแล้วก็จะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองได้ก็เลยสั่งให้ยุบพรรคก้าวไกลนี่มันเป็นที่มาที่ไปนะคะดังนั้นย้อนกลับไปในตอนต้นคลิปที่เราบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรอ้าวแล้วสส สี่สิบสี่ คนตอนนั้นที่เข้าชื่อจะผิดประมวลจริยธรรมหรือไม่ก็มีคนไปร้องปปชนะคะย้ำอีกครั้งนะคะว่าทุกคนก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะทีนี้กระบวนการขั้นตอนก็คือเมื่อปปชชี้มูลก็จะส่งไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะซึ่งก็น่าจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะหลังจากนี้ต้องรอดูว่าศาลจะรับคำร้องของปปชหรือไม่ถ้าไม่รับก็ตีตกไปแต่ถ้ารับส่วนใหญ่ก็จะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่มันก็จะมีสสของพรรคส้มพรรคประชาชนในปัจจุบันเนี่ยส่วนหนึ่งไม่ได้เข้าไปทำหน้าที่ในสภานะคะซึ่งใน สี่สิบสี่ สสเนี่ยก็ตัวจี๊ดหลายคนนะคะคุณเท้งณัฐพงษ์ก็เป็นหนึ่งใน สี่สิบสี่ สสด้วยคุณไหมสิริกัญญานะคะคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรคุณรังสิมันต์โรมโอ้โหแต่ละคนนี่เป็นตัวตึงของพรรคส้มทั้งนั้นทั้งหมดนี้ก็เป็นที่มาที่ไปค่ะว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆปปชมาชี้มูลความผิดมันเป็นนิติสงครามหรือเปล่าหรือจริงๆมันเป็นกรรมเก่า
สวัสดีครับผมป๋าหวัน เพื่อนๆเชื่อไหมถ้าผมบอกว่าพรรคส้มมันหวังดีกับประเทศนี้ อยากทำให้บ้านนี้เมืองนี้เจริญขึ้น หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เพื่อนๆเชื่อไหม เพื่อนๆอาจจะคิดว่าป๋ามึงเอาอะไรมาพูดว่านู่นนี่นั่นกูก็เห็นมึงด่าเขามาตั้งนานสามสี่ปี ก็เพราะผมพูดถึงเขามาสามสี่ปีผมถึงรู้ ว่าคนพวกนี้มันต้องการอะไร จริงๆแล้วคนพวกนี้ต้องการที่จะมาเปลี่ยนแปลงบ้านนี้เมืองนี้ทำให้บ้านนี้เมืองนี้ดีขึ้นหรือใดๆก็แล้วแต่ แต่ คนพวกนี้มันทำไม่เป็น มันเริ่มต้นมาจากคิดว่าสถาบัน ทำให้บ้านนี้เมืองนี้แย่ ก็เลยอยากจะวิพากษ์วิจารณ์สถาบัน มันไม่ได้คิดหรอกที่ว่าจะยกเลิกสถาบันหรืออะไรอ่ะ แต่แค่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์สถาบัน จนเกินเลย ไปปลุกระดมพวกเด็กๆจนควบคุมไม่ได้ เพราะเด็กพวกนั้นมันไม่ใช่คิดแค่จะวิจารณ์มันคิดไปมากกว่านั้น ผลมันถึงเป็นเช่นวันนี้ จากเรื่องสถาบันมาเรื่องกองทัพ คนพวกนี้ต้องการที่จะยกเลิกกองทัพยกเลิกนายพล ยกเลิกทหารใดๆก็แล้วแต่เพราะ ป้องกันการปฏิวัติ มันไม่อยากให้เกิดการปฏิวัติเพราะมันคิดว่าทหารมีส่วน บ้านเมืองจะเจริญรุ่งเรืองอยู่ดีๆทหารมาปฏิวัติใดๆก็แล้วแต่ เลยมาเคลื่อนไหวด้านทหารไม่อยากให้มี อยากใช้ของ ยู เอ็น นู่นนี่นั่นไม่เชื่อไปดูได้ว่าสิ่งที่ผมพูดถูกหรือไม่ แต่สุดท้ายความจริงมันปรากฏว่ามันต้องมี มันก็เลยเปลี่ยน เบนเข็มจากทหารมาเป็นรัฐธรรมนูญ ซึ่งมันคิดว่าถ้ามันได้เขียนรัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือใดๆมาจากพวกมันเนี่ย บ้านนี้เมืองนี้มันจะดีขึ้นมาบ้าง ซึ่งบอกให้เลย ว่าสเปะสปะ จริงๆตราบใดถ้ามึงยังตัดขาดกับไอ้พวกผู้นำจิตวิญญาณไม่ได้นะพรรคส้ม มึงไม่มีวันที่จะได้ นั่งเป็นรัฐบาลประเทศนี้ คุณต้องตัดกับคนพวกนี้ไปให้พ้นไอ้คนที่พาคุณลงเหวพาคุณลงดิ่งพาคุณลงต่ำกับนโยบายส้นตีนระยำอะไรเนี่ย ผมพูดผิดหรือไม่ไม่เชื่อแชร์ไปถึงพวกมัน ว่าสิ่งที่ผมพูดอะใช่หรือไม่มันมาความคิดจากพวกมัน จากผู้นำจิตวิญญาณทั้งหลาย แล้วก็ค่อยเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเรื่อยๆก็คือประสบการณ์มันสั่งสอน ถ้าคุณเชื่อเรื่องอำนาจที่มองไม่เห็น หลายๆคนตั้งคำถามว่าเก็บคนพวกนี้ไว้ทำไมก็เขาคิดว่ามันเป็นลูกเป็นหลาน แล้วมันมีความคิดที่ ผิดบ้างอะไรบ้าง ประสบการณ์จะสอนมันเองเข้าสักวัน ส่วนไอ้คนที่เชียร์ส้มนั้นก็ไม่ผิด กูไม่แปลกทุกคนเห็นดีเห็นงามที่ใครจะมาพัฒนาบ้านนี้เมืองนี้ทั้งนั้น แต่มึงก็ต้องดูตามหลักความจริงว่าพรรคมึงมันยังไม่พร้อม พรรคที่มึงเชียร์ยังไม่พร้อม ตราบใดที่ยังยุ่งอยู่กับไอ้พวกบุญนำจิตวิญญาณยิ่งไม่พร้อมเข้าไปใหญ่ มึงต้องเบนเข็มความคิดได้แล้วว่าต่อไปเนี้ยมึงต้องมาชนกับนักการเมืองด้วยกันเอง ถ้ามึงคิดว่าตัวมึงเองเป็นนักการเมืองที่ขาวสะอาด มึงก็ต้องชนกับนักการเมืองที่ดำสกปรกให้มันพ้นออกไป แล้วก็มาดูว่าบ้านนี้เมืองนี้มันจะดีขึ้นหรือไม่ ไม่ใช่สเปะสปะอย่างอดีตที่ผ่านมา ตัดได้อะตัดไปเลยไอ้คนพวกนี้